สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้ที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะ Star Off Road ค่ะ วันนี้พามานะคะ ตัวรุ่นของเขาค่ะ เป็นรุ่นนะคะ Ford Ranger Wildtrak สามจุดศูนย์ วี หก ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซล แล้วก็ตัวนี้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ เริ่มจากด้านบนเลย ด้านบนจะมีไฟนะคะ บนหลังคาแบบนี้นะคะ นี่สีส้ม เดี๋ยวหนูเปิดประตูแป๊บหนึ่ง นี่เป็นแบบนี้นะคะ กำลังมาเลยสำหรับช่วงนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ หล่อๆนะคะ ใส่เป็นกระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า Lendon One นะคะ มาพร้อมอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้เลย ชิ้นงานก็คือจะเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้ วันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มมิติในส่วนของตัวกระจังหน้าและตัวอักษรก็เพิ่มสติกเกอร์สีแดงและสีน้ำเงินแบบนี้เลย พี่ๆท่านใดไม่ต้องการสติกเกอร์แจ้งได้นะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามจุดที่กระจังหน้าแบบนี้ รุ่นนี้ค่ะก็จะเป็นตัวท็อปก็จะมีตัวกล้องค่ะ สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะคะ ที่กระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วไม่มีผลกระทบต่อตัวกล้องค่ะ มีไฟ แอล อี ดี ซ้ายและขวามาให้นะคะ พร้อมกับกระจังรุ่น Lendon One นั่นเอง ไฟหน้าค่ะเป็น L เอ่อเป็น Matrix แอล อี ดี มาพร้อมระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตา ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาว และมาพร้อมระบบ Auto High Beam ให้ครบเลยค่ะสำหรับตัวนี้ แล้วก็เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้านะคะ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้า วันนี้ชิ้นงานทำเป็นสีดำเงาเหมือนกระจังหน้าเหมือนกระจังหน้าเลย ด้านหน้าค่ะทำการเปลี่ยนนะคะ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตัวห่วงลากจูงตัวนี้มาให้นะคะ พร้อมกับตัวกระจังตัวนี้เลย ในส่วนของตัวระบบยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ารวมถึงระบบ ตรวจจับคนเดินระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีครบเลย คิ้วล้อค่ะ ตัวนี้เป็นทรง Raptor นั่นเองนะคะทำเป็นสีดำเงาเหมือนตัวรถค่ะ ไม่ได้เจาะตัวรถเหมือนเดิมค่ะ จัดทรงค่ะวันนี้ออฟโรดนะคะสไตล์ออฟโรดทำการยกด้านหน้า สอง นิ้วและด้านหลัง สอง นิ้ว เปลี่ยนปีกนกและลูกหมากนะคะ ยังคงใช้ในส่วนของตัวโช้คเป็นโช้คเดิม โช้คเดิมของรุ่น Wildtrak ค่ะ สามจุดศูนย์ วี หก ก็คือจะเป็นโช้ค monotube มาให้เลยจากโรงงาน ในส่วนของล้อค่ะ ขนาดรอบวงวันนี้ใหญ่ๆเลยค่ะ ยี่สิบสอง นิ้ว Offset ลบ สี่สิบสี่ นะคะ แบบนี้เลย พี่ๆท่านใดชอบนะคะ สไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ ลายยางดุๆแบบนี้ล้นๆแบบนี้เดี๋ยวให้ ตากล้องนะคะ ดูในส่วนของตัว body นะคะ องศาที่ล้อยื่นมานะคะ ก็ถ้าชอบจัดเลยค่ะ Offset ลบ สี่สิบสี่ นะคะ ขนาดรอบวง ยี่สิบสอง นิ้ว พามาดูต่อด้านข้างค่ะ แก้มข้างนะคะอะคริลิก วี หก มีมาให้นะคะ จากโรงงานมีครีบระบายความร้อนมาให้ กระจกมองข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ และมีระบบ Blind Spot มาให้ด้วยนะคะ ตรวจจับจุดบอดนั่นเอง ราวหลังคาเป็นราวหลังคาเดิมที่มาจากโรงงานเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak ค่ะ ราวหลังคาแบบยกสีเงินแบบนี้ กันสาดค่ะ ติดเป็นกันสาดแท้ของ Ford นะคะ สี่ชิ้นเวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้ เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มบานหน้าและรอบคันต้องการกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลย ด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมอีกหนึ่งอุปกรณ์ชิ้นงานจะเป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะ ซึ่งวันนี้ทำเป็นสีดำเงานะคะ มือเปิด ตัวนี้มาพร้อมระบบ Smart Keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนั่นเองค่ะ กาบข้างประตูนะคะเป็นของ Victor ค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ สวยเลยนะคะคันนี้ แล้วก็บันไดข้างค่ะทำการเปลี่ยนนะคะ บันไดเหล็กของ Hamer ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ ของแบรนด์นี้แข็งแรงทนทานแน่นอนเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Hamer ค่ะ ด้านท้ายกระบะเพิ่มเติมเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมัน ซึ่งวันนี้ก็ทำสีเป็นสีดำเงาอีกเช่นกัน และด้านท้ายกระบะค่ะถอดสปอร์ต sport bar ออกเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะของ Hamer เช่นกัน ซึ่งรุ่นนี้เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีครบเลยค่ะ ไฟเบรกดวงที่ สาม ไฟถอยนะคะ แล้วก็ไฟหรี่นะคะ มีให้ครบเลย บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ มีมาให้ค่ะ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี มาแล้วนะคะ จากโรงงาน เพิ่มเติมนิดนึงค่ะ ในส่วนของไฟก็คือจะใส่ครอบไฟท้ายนั่นเอง ตัวชิ้นงานก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนตัวรถเลยค่ะ ฝาท้ายค่ะสำหรับรุ่น Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar ผ่อนแรงให้พี่ๆเปิดฝาท้ายได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฝาท้ายจะมีน้ำหนักที่เบาขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ เพิ่มเติมค่ะเป็นตัวครอบฝาท้าย ซึ่งวันนี้รูปแบบครอบฝาท้ายเลือกเป็นแบบเว้าโลโก้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ชิ้นงานเดิมของเขาจะเป็นสีดำด้าน ทั้งพื้นหลังทั้งตัว เอฟ โอ อาร์ ดี แต่วันนี้ค่ะเนรมิตเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นสีดำเงาก็ให้เฉดสีนี้เลย กล้องตัวที่มีมาจากโรงงานที่ฝังใต้โลโก้ใส่ครอบไฟฝาท้ายแล้วยังใช้งานได้ปกตินะคะ อะคริลิกคำว่า Ranger ค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง เปลี่ยนกันชนท้ายเหล็กค่ะ เป็นของ Hamer มีไฟถอยที่เป็น แอล อี ดี มาให้พร้อมกับกันชนรุ่นนี้ แต่ว่าที่เพิ่มเติมจะเป็นในส่วนของตัวสีห่วงโอเมก้านะคะ เดิมจะเป็นสีแดงวันนี้ก็เลือกทำเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ เป็นระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกค่ะแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบค่ะ ทรงโหดๆแบบนี้สไตล์ออฟโรดนะคะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะที่ไม่ควรพลาดเลย คันนี้นะคะครบเครื่องจริงๆค่ะ ในส่วนของที่เปลี่ยนมาใช้งานจริงได้ทั้งหมดเลย ก็ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจและชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถแต่งได้กับ Ford Ranger สี่ประตูทุกรุ่นเลย สามารถทักทายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ หรือว่าจะแอด ไลน์มาคุยเพิ่มเติมก็ได้ เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหน และรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันฝากติดตามไปด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย